ทำที่เราได้กราบไหว้อย่างระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆคุณในวันนี้มากที่วัดสันปัยางหลวงลําพูนมีความสุขเพราะว่าได้ฝังธรรมไปแล้วปิติเบิกบานอิ่มเอิบเป็นสุขกลับไปบ้านพุทโธอยู่ในใจธรรมโมอยู่ในใจสังโฆอยู่ในใจไม่มีเสียดายไปทําบุญแล้วทรัพย์สมบัติเงินทองของนอกกายตายไปแล้วก็เอาไปไม่ได้แต่บุญกุศลที่โยมาสร้าง มันท่างเป็นสุขเหลือเกินแล้วเราได้สุขอย่างเงี้ยสุขนี่ไม่ใช่ว่าเราซื้อเอานะไม่ใช่นะโยมนะโยมอย่าไปคิดว่าไปซื้อเอาบุญอย่างนี้ไม่ใช่นะอัตามาเป็นผู้ขายบุญอย่างนี้นะไม่ใช่นะมันเกิดจากศรัทธาโยมนะไอ้คนจะให้นี่นะโอ้พระพุทธรูปองค์หนึ่งก็ไม่ใช่บาทสองบาทผ้าจีวรใตหนึ่งก็เป็นพันก็มีเออบาทเอยอย่างโยมอมาถววยข้าวโยมมาถวาย ส่งจตุปัจจัยมาโอนจตุปัจจัยมาอ,อยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนไหนก็ทำได้มานั่งนึกโอ้คนเรานี่ถ้าศรัทธามันเกิดนี่ไงคำว่าศรัทธาเนี่ยมันไม่ได้ขอกันนะโยมนะมันให้ด้วยใจเนี่ยนะศรัทธาไปว่าความเชื่อแล้วเราต้องเชื่อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วไม่มีเสียดายโอ้ไม่มีเสียดายดทำบุญเนีย่ยยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งเยอะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม